มภาพันธ์นะครับทางรัฐบาลได้เชิญทางกกตนะครับมาร่วมหารือพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้แต่ว่ามติของกกตที่ออกมาวันนี้นะครับไม่ตอบรับคำเชิญของรัฐบาลทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยืนยันว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องลาออกจากการเป็นนายกรักษาการ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกร้องให้กกต.ร่วมรับฟังเวทีการหารือของรัฐบาลที่จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้เพื่อหาทางออกในข้อห่วงใยของกกต.ให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันจึงอยากให้กกต.ซึ่งเป็นผู้จัดการเลือกตั้งได้ฟังความเห็นของฝ่ายต่างๆโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่พร้อมเดินหน้าสู่การเลือกตั้งรวมถึงสตง.ที่รัฐบาลจะเชิญมาร่วมรับฟังและทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายทั้งนี้ยังย้ำว่าเหตุผลที่ยังไม่ลาออกนะครับเพราะว่าต้องการรักษาประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชน
ดิฉันมีหน้าที่ปฏิบัติตามในฐานะที่เป็นรัฐนายกรัฐมนตรีที่หลังจากการยุบสภาก็ต้องมีหน้าที่ในการรักษา และวันนี้ก็ต้องเรียนว่าดิฉันไม่ได้ยึดติดทางด้านการรักษาเพื่อเสถียรภาพทางการเมือง แต่ดิฉันกำลังทำหน้าที่ในฐานะการรักษาประชาธิปไตย ซึ่งประชาชนคือเจ้าของอธิปไตยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นายสมสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะครับเปิดเผยว่าที่ประชุมกกต.มีมติไม่เข้าร่วมเวทีการหารือของรัฐบาลเพราะว่าเป็นการพูดคุยกันในวงกว้างอาจจะมีองค์ประกอบที่หลากหลายมีแนวเกี่ยวความคิดหรือว่าจุดยืนทางการเมืองแตกต่างกันสูงและใช้เวลาหารือเพียงแค่สองชั่วโมงจึงน่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากพร้อมระบุว่าขณะนี้กกต.ได้ทำหนังสือประสานไปยังนายสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายพงเทพเทพกาญจนาเพื่อขอให้นางสาวยิ่งลักษณ์มาหารือกับกกต.ทั้งห้าคนวันที่สิบหก มกราคมนี้นะครับจะพูดคุยกันถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินการจัดการเลือกตั้งว่าจะทำอย่างไรต่อไปแต่หากไม่มีข้อยุติหรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่ก็จะขอให้รัฐบาลทำหนังสือตอบอย่างเป็นทางการถ้ายังเห็นต่างกกต.ก็จะเสนอไปยังศาลรัฐธรรมนูญตีความต่อไป ขณะที่